ท่านผู้ชมครับมีรายงานเข้ามานะครับว่าเกิดเหตุรถพยาบาลของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นรถโรงพยาบาลยางตลาด ฝ่าไฟแดงพุ่งชนรถจักรยานยนต์กลางสี่แยกเกิดไฟลุกท่วมทำให้คนขับรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งขณะที่จอดติดไฟแดงสี่แยกเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับจากภาพจะเห็นว่าสัญญาณไฟจราจรขึ้นไฟเขียวทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้าขี่รถออกไป เมื่อถึงกลางสี่แยกมีรถโรงพยาบาลยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พุ่งชนเต็มแรงจนเกิดไฟลุกท่วมครับทำให้นายบุญยงกายขุนทศอายุหกสิบปีเป็นชาวตำบลเชียงยืนบาดเจ็บสาหัสเพราะถูกไฟคลอกก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ ตำรวจภูธรเชียงยืนเปิดเผยว่ารถโรงพยาบาลยางตลาดกำลังนำผู้ป่วยส่งไปรักษายังโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นเบื้องต้นสันนิษฐานว่ารถพยาบาลฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับส่วนสาเหตุที่ไฟลุกไหม้เพราะผู้เสียชีวิตเพิ่งไปซื้อน้ำมันเบนซินกลับไปเติมเครื่องตัดหญ้าส่วนการดำเนินคดีอยู่ระหว่างการสอบปากคำครับ